แต่ว่าให้โฟกัสไปที่ป้ายทะเบียนนะครับผมจะบอกคำนี้แหละ
ครับตอนนี้คือมั่นใจมากๆในส่วนเลขทะเบียนเนาะครับเนาะ
เพราะว่าผม ป้ายทะเบียน เพราะว่าผมฝันแล้วผมมาอธิษฐานนี่ผมนั่งเอากับเจ้าตานี่ก็ตุกตึงตึงขึ้น
อืม
ผมอธิษฐานว่าถ้าปู่สิให้เลขป้ายทะเบียนออกนี่ให้สัญญาณกันขโมยห้องนี่ผมอธิษฐานเลยครับหันหลังมาถึงหาที่ครับ
ครับ
ดังท่วมบ้านเลยครับปาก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 เลยครับ
อืม
เนาะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมเซียนขาครับ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ กำลังคุยกับ FC อยู่
ว้า กินข้าวง่ายไปครับนี่
เรียบร้อยหมดแล้วครับ
เรียบร้อยหมดแล้วตี
ครับ
อ๋อบ่ได้ไปเฮ็ดโรงทานทางไหนบ่ครับช่วงนี้
ไปมื้อนี้เขาไปเฮ็ดไอ้น้ำปานะให้ภาคฤดูร้อนครับขอนวันที่5มื้อนี้ผมได้ไปให้แฟนไปครับ
อ๋อไปเฮ็ดน้ำปานะที่เพิ่นบว
แต่ว่าน้ำปานะพระภิกษุผู้บวชใหม่ครับ40 ลูก
ชภาคฤดูร้อน
ครับแม่นครับนี่แหละโศกใหญ่ที่กันกับไปเฮ็ดโรงทานที่กัน
โอ้บุญใหญ่คือกันครับผม
ก็ไม่ได้เฮ็ดนั่นก็คือว่าถวายน้ำปานะถวายน้ำปานะ
ครับผม
ช่วงเช้าหาเที่ยงนี่ข่อยสิบ่ว่าง มื้อนี้ข่อยบ่ไปข่อยเลยว่าข่อยมาให้ลูกน้องเก็บเหล็กให้
ครับ
เงี้ยเหล็กเงี้ยค้างให้กัน
โอ้พอดีเลยเนาะ
ครับ ถือว่าเป็นบุญเลยล่ะมื้อนี้ข่อยบ่ไป ข่อยกำลังนั่งเว้ากับ
<laughs>
FC โทรมาบึ้ม
ครับโอ้เพิ่นก็โทรมาขอเบอร์หลายหลายดีครับ
เพิ่นว่าอยู่นี่ว่าโตขอเบอร์คนมีโชคเพิ่นก็บ่รับสายให้เพิ่นเลยไปค้นหาช่องคนมีโชคแล้วกัน
ครับ
เลยได้มาซั่นคนมาจากทางภาคใต้พุ่นนะครับ
ครับ
แต่คุยกันเมื่อต้นแล้วนี่ประมาณว่ามัน40 50สายเนี่ยก็ตื่นขึ้นมา
ครับ ลึก
ครับก็ถือว่าเป็นบุญของเพิ่น
ครับผม
เพื่อหน้าผมสิเว้าเรียงเลขเด้อนี่เด้อ
ครับผม
ฟังความฝันใหม่ผมดีๆเด้อ
ฝันอีก
ผมครับ ผมให้เลขไปคือ874 542 254ตัวเดียวกันนี่ครับผมจะบอกผมบอกไปกับมาคือแต่ว่าเลขล่างนี่57กับ78ผมยังมั่นใจคือเก่าเด้อเลขชุดนี้เด้อ
ครับ ครับ มั่นใจชุดเลขล่าง
ผมมั่นใจ ครับ ล้านเปอร์เซ็นต์เลยแต่ว่าได้
บู๊ย
แล้วผมมาฝันจังซี่ได้บาทนี่
ครับ
เมื่อวานนี่วันโกนเนาะครับเนาะเมื่อก่อนนี่วันโกนแล้วก็มาวันพระนั่นบ่ครับ
ครับ
วันโกนนี่ผมฝันว่าปู่มาหา มาซี้ใส่ป้ายทะเบียนผมแล้วเพิ่นบ่ปากอิหยังแล้วย่างหนีไป บัดนี้คืนวันพระมาปั๊บ
อืม
มาซี้ใส่ป้ายทะเบียนผมเอิ้นผมมาเบิ่งว่า เลขมันออกอยู่ในนี่มีตาบ่นี่เลขมันออกอยู่ในนี่เพิ่นว่าจังซี่มั้ย
เอา ครับ
ผมก็เลยเอ้า ตกใจคือว่าจังซี่เนาะบาดนี้ว่าซั่นดอก
อืม
แต่เลขทะเบียนผมนั่นมันมี8311ผู้ใดก็รู้หมดมันบ่ครับ
แมนครับแมนแมน
ผมก็เลยบอกว่าให้ตัดเลนได้ครับ8มันเคยออก411มันบ่บัดนี้เฮา11มันออกไปแล้วหรือว่ามันสิรีเทิร์นกลับมา ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยกับบ่รู้
อ
กันเด้ออันเนี้ยื
ม
ให้ตัดเลน831แล้วก็ 811หรือ311ที่ละหายอยู่ในนี่แหละผมว่า
ครับ
เพราะว่าเพิ่นมาย่ำสองคืนแหม
มาสอ
โค้งสุดท้ายเลยเด้
งคืนติดต่อกันเลย
มาวันโกนกับวันพระ
ครับ
มาคืนแรกที่ผมบอกกันละมาสี่ใส่แล้วก็ย่างหนีผมก็ย่างน้ำกลนบนบ่ป่าเพิ่นไป
ครับ
แต่ว่าคืนที่สองวันพระนี่เขาสวดมนต์ไหว้พระแล้วไปนอนฝันว่าเพิ่น
ครับ
มาสี่ใส่ป้ายทะเบียน เปิดผมมาเบิ่งว่านี่เลขมันออกอยู่ในนี่นี่ตานี้บอกเบิ่งเบิ่งเบิ่งเปิดผมเลยอ้าว
อืม
คือว่าจังสี่เนาะบาทนี้ว่า ผมก็เลยมามั่นใจว่าถ้าปู่เรามาสี่ เลขตัวนี้ ออก ในใบทะเบียนผมนี่แหละครับ
8311นี่ติครับเลข
ครับ
ชุดนี้ติ
แล้วผมจะบอกฟังได้ใจจริงนี่ผมไม่อยากเปิดเผยแต่ว่ามันเป็นยังไงผมจะว่าผมจะเปิดเผยตรงนี้ฟังหลังจากปู่มาห้องบอกปุ๊บรถผมจอดอยู่กลางเดินบ่มีหยังไปไกลสัญญาณกันขโมยห้องขึ้นปากปากปากเลยห้องย้ำได้ออกย้ำนั่นครับเลย
บุย
ครับน่าแปลกว่าตื่นน้ำเช้ามาฝันเจอรถแล้วรถจอดอยู่โรงรถอยู่ซื่อห้องก้ากากากาขึ้นมาเลย
ครับ โอ
บ่มีหมาบ่มีไก่บ่มีหยังไปไกลเลยเมียผม
้
บอกได้เลยว่า อุ้ย ปู่เราให้เลขเขาคักแล้วมันห้องย้ำใดมันออกย้ำนั่นครับป้ายทะเบียน
ครับ ครับ
อาจมีเทิร์นมาโตเก่าก็ได้หรือจังไดนี่แหละอยู่ในป้ายทะเบียนครับ4โตเลย ไอ้ที่ว่าผมให้ไป874กับ524หรือว่าเพิ่นว่ามันดังแล้วมันบ่อยออกสิมาเอาออกป้ายทะเบียนนี่ก็ได้ครับ
อืมแต่ว่าในส่วนเลขสองตัวล่าง57กับ78นี่ยังมั่นใจคือเก่า
ผมคิดว่า ถูกหมดเลยครับผมได้วางเพลงกับตาแล้ว57กับ78
ครับ <laughs>
ผมบอกตรงเลยผมมั่นใจเลยล่ะเลขล่าง
ครับ
แต่เลขบนนี่มันใจป้ายทะเบียนครับเป็น
เลขบนนี่ตัวที่ปู่เพิ่นเขียนใส่ให้ไว้ในโอ่งแดงจึงครึ่งนี่ก็คือ874แล้วก็
ครับ ที่สอง
425 542เนาะ
ที่สองนั่นครับนั่น
บาทนี้
ครับแต่ว่า
ล่าสุดเพิ่นมาเปลี่ยน
ครับ แม่นครับ
ก็สิเว้าว่ามาเปลี่ยนกับบ่ได้เนาะแต่ว่าเพิ่นมาก็คือมาชี้
ครับเพิ่นไม่ได้บอกว่าเปลี่ยนเลยเพิ่นมาสี่ใช้ป้ายทะเบียนซื่อๆนี่ไหมครับ
นะครับนี่ เลขมันสิออกตัวนี้ล่ะว่าอยู่ในนี่ว่าติเพิ่นบอกเบิ่งนี่ว่าซั่น
ซึ่งปั๊บเพิ่นเลยบอกว่า เพิ่นจี้แล้วเพิ่นว่านี่เลขมันสิออกอยู่ในนี่ป้ายทะเบียนนี่ตาบอกมาเบิ่งมาเบิ่งเอิ้นผมมาเบิ่งผมเลยบอกว่าปู่คือว่าจังซี่เนาะแบบผมว่า
คือคักปานนั้นเนาะ
บัดนี้ผมเลยว่าอธิษฐาน ก่อน พอตื่นน้ำเช้ามาผมเลยว่าผมกินข้าวแล้วผมเลยว่า ถ้าฝันเป็นจริงอีหลีถ้าสิออกอีหลีคอยสัญญาณกันขโมยห้องเด้อผมคิด พอแต่ประมาณ30 นาทีครับรถห้องก้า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 ขึ้นเลยครับ
โอ้เส้นขาอธิษฐานก้อนหน้านั่นอีกพร้อม
ครับก่อนเพิ่นมาบอกแล้วผมตื่นขึ้นมาล้างหน้าแปรงฟันแล้วผมอธิษฐานว่าถ้าเลขสิออกเลขที่สิถือเลขนี่ ถ้าปู่ว่าสิออกในป้ายทะเบียนเนี่ยให้สัญญาณกันขโมยห้องดู พอผมหันหลังให้ปั๊บประมาณ5 นาทีจะห้องก้าก้าก้าขึ้นผมคนทิ้งลุกเลยผมแลนหากุญแจเขาปิดเลย
ครับ
ผมเลยมั่นใจเลยบาดผมเลยว่า อยู่ในป้ายทะเบียนหน้าเลข
ครับสามตัว บนนี่น่าจะอยู่ในป้ายทะเบียนรถ
ครับเลขมันมี4ตัวเลขรถผมมี8311ให้
คิดว่า
FC พิจารณาเอาภายใน4ตัวนี่ครับ มันเคยออก11ก็เคยออก38 เคยออกครับเขาจับใส่กัน
แม่นครับ 38 ก็เคยออก
ครับเขาจับใส่กันเอาฮะ831เขาก็ตัดเล่น38หรือ11จังสี่หรือ18จังสี่นะครับอยู่ในนี่ครับเลขเนี่ยผมบอก
แต่ว่าเลขมันก็มีแค่3ตัวเนาะครับมีเลข8เลข3แล้วก็เลข1แค่นั้นเอง
แม่น แม่นจริงๆมันก็ไม่ใช่3ตัวแม่น
ครับ
ถ้าเอา1ออกอีกตัวหนึ่งมัน3ตัว
บุ๋ยมันสิมาเบิ่น 11อีกบ่คือจังได <laughs> โอ
แม่น ก็แน่ครับประวัติศาสตร์ซ้ำร้อยผมยังบอกว่า
้
ข้าออกชีวิตมาผมขำจริงเลยผม
<laughs>
ก็ซื้อไว้เยอะด้วยผมก็บอกเนี่ยผมซื้อเมื่อนี้ผมไปซื้อลอตเตอรี่นี่แหละชุดเลขผมนี่แหละ
คือว่า
ผมจะไปเอาอยู่
งวดนี้เลขสัญจร
โนลูกน้ำโจ
ได้ยินว่าสัญจร101ว่าสันบอก คอมเมนต์มา FC คอมเมนต์มาแม่นหรือบ่แม่นก็บ่แน่ใจคือกันครับ
จอนบ่จอนก็นำไปที่กันครับต่อขึ้นเขาครับเลข
ครับ แต่ว่าเลขนี่มันออกหนีคนดีดีเนาะ คือสิมาเบิ่น11คือเก่าบ่แต่ดอกกันออก11มานี่ ไอ้กากเลยล่ะครับ <laughs> กากเลย
ให้คนไม่โชคเสียความฝันผมด้วยครับผมไม่เคยฝันโค้งสุดท้ายเสียดิครับ
ครับ
ผมฝันผมเสี่ยงเลขตัวนั้นไปผมฝันว่าถึงนี้3นัดมาต่ำ
ครับ
พอหอดมือมาวันที่มือวันพระ28 29วัน ฝันว่าเพิ่นมาบอกนี่แหละครับสี่เลยใต้ทะเบียนให้เห็นเลย
ครับ
2 คืนเลยครับ2 คืน
วัน
น่าจำเลยเพราะว่ามืองวดนั้นผมฝันว่าผมขับรถถอยหลัง3 คืนรวดมันออก11เด้
แมนครับแมนงวดนั้นฝัน
แล้วงวดนี้
เห็น ขับรถติดต่อกัน3คืนครับที่ออก 11
ไม่เห็นครับมันออก11ถอยหลังเลยมือนั่นถอยหลังอย่างเดียวเด้อ
ครับ ครับ
แต่ว่านี่ก็ขอโทษ FC นำเด้ออาจเพราะว่าเลขมัน2หางที่ปล่อยไปแล้วกันก็ถือว่าเป็นรางวัลที่4ที่3ก็ได้5เดียวมันบ่แน่นอนเนาะแต่ว่าความมั่นใจมันสิมาอยู่ปลายทะเบียนเด้อครับ
<laughs>
FC เด้อบัดนี้เด้อผมมีบอกให้
ครับ แต่ว่ามัน
แต่บ่ต้องไปเสียใจก็ขอให้เฮาถือกันแล้วกัน
ก็บ่แน่หรอกครับเพราะว่าอีหยังมันก็บ่แน่นอนคือกัน
แม่นครับบ่แน่นอนครับ
ครับเพิ่นอาจสิให้ไว้ตั้งแต่พุ่นแล้วก็ได้บัดนี้ เพิ่นอาจสิ
หรือว่าสิมาหลอก
มาบังจักหน่อยก็มันก็เป็นไปได้คือกันครับเป็นไปได้
แต่
หลายอย่าง
ทุกอย่างก็บ่แน่นอนครับแม่น
ครับ
แต่ว่าผมก็มีความมั่นใจ อยู่ครับว่า เลขที่ผมปล่อยไปนี่ ผมว่าผู้ใดซื้องวดนี้ผมว่า ได้เงินใส่ครับผมบอกตรงเลย
ครับ
อีหลีผมภาพตาผมนี่กระตุกตุ่มตุ่มตุ่มนี่ชั่วมือนี่เท่าชั่วมือนี่ผมบอกเลย
ตาซ้ายกระตุกยังบ่หายเลย
ตั้งแต่มือปล่อยเลขไปครับหันผมว่าเป็นเลยผมตาพาผมตายเลยมันเต้นชั่วมือเต้นบักแห้งว่าโอ้เลขแตกอีกคักแน่นอนเลยผมแม่
อื ม โอ้ยงวดนี้คือสิจังคักแท้
จักสิแตกตัวใดเท่านั้นแหละชื่อเลขผมเนี่ย4 ชุดกับป้ายทะเบียนเนี่ยให้ตัดเล่นได้เงินแน่นอนเลยครับ
ครับ ครับ
ถ้าเป็นลักษณะนี้แตกอีกครับเลข
ตอนแรกที่
เขาเป็นไป
ผมได้ฟังความฝันที่เสียงขาวเบาสู่ฟังนะครับที่ว่าถือยิ่ง3นัดผมคิดว่าเลขมันจะเข้า3ตัวพุ่นที่
ครับ
ได้ถือยิ่ง3นัดนะ
ครับ
ตอนแรกนะวะตอนที่ว่าเนี่ยตอนที่ยังบ่ทันได้ฟังความฝันล่าสุดนี่
ครับ ผมก็มีความมั่นใจอยู่นะตอนนั้นผมก็ว่ามันเลขเข้า3ตัว
ครับ
แต่ว่าเพิ่นมาชี้ใส่ป้ายทะเบียนนี่ผมก็เอะใจอยู่ว่าเฮ้ย หรือว่าเพิ่นสิมาบอกตัวนี้แท้หรือว่าเพิ่นสิมาบังจังซี่นะครับ
ครับ แต่ว่าหา
เพราะว่าปู่เราก็
แต่ว่าเลข478กับ524นี่ก็ งามอยู่ที่ครับ
ครับ ครับ
มีโอกาสที่จะมากขึ้นกัน
ก็บ่แน่ครับหรืออาจจะเป็นตัวนั้นก็ได้หรือสิอาจเป็นป้ายทะเบียนใหม่นี่ก็ได้
ครับแต่ว่าก็บ่หลายตัวดอกครับ
มันก็เป็น
เลขบ่หลายตัวดอก
แต่ว่าให้โฟกัสไปที่ป้ายทะเบียนนะครับผมจะบอกคำนี้แหละ
ครับตอนนี้คือมั่นใจมากๆในส่วนเลขทะเบียนเนาะครับเนาะ
เพราะว่าผม ป้ายทะเบียน เพราะว่าผมฝันแล้วผมมาอธิษฐานนี่ผมนั่งเอาเจ้าตานี่ก็ตุกตึงๆอยู่
อืม
ผมอธิษฐานว่าถ้าปู่สิให้เลขป้ายทะเบียนออกนี่ให้สัญญาณกันขโมยห้องนี่ผมอธิษฐานเลยครับหันหลังมาถึงหาที่ครับ
ครับ
ดังท่วมบ้านเลยครับปาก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 เลยครับ
อืม
ผมเลยว่าไก่ว่าแมวว่าหมาไปบ่มีหยังเลยครับรถจอดอยู่เดียวๆเลยครับ
ครับ
เนี่ยผมก็ได้ยินมันอย่างเงี้ยผมเลยว่า เจ้ากดสัญญาณกันขโมยติบ่นะมันห้องเอง
ครับ
กุญแจใส่แลนหาปิดเนี่ยผมว่าโอ้ย ออกป้ายทะเบียนไอ้รถเขาก็ว่าท่านนี่ไหม
ครับ
ผมเขามามั่นใจป้ายทะเบียนเลยมันผมก็มั่นใจป้ายทะเบียนครับ
ครับ
ฝากบอก FC เลยว่ามันบ่หลายตัวดอก
11เลขนอกสายตาที่นี่11นี่
บ่ได้ให้ดอก
ครับบ่ได้ยินเสียงข่าวบอกความฝันสู่ฟังนี่ครับให้ว่าบ่อยู่ในความคิดเลยไหมครับ
ครับ
บัดนี้ที่
พอ
ครับ
แต่ผมมาฝันว่าปู่มาบอกป้ายทะเบียนนี่ผมมีความคิดที่เปลี่ยนแปลงไปเลยด้วยนะ
ครับ
ผมคิดว่าโฟกัสว่าเลขป้ายผมออกแน่นอน
ครับ
ผมบอกได้เลย เพราะว่าถ้าผมฝันจังซี่ตากระตุกจังซี่ แล้วผมก็เคยฝันว่าโค้งสุดท้ายแบบนี้เทีย
ครับ
ผมว่าเบอร์รถผมออกแน่นอนตัดเลนเลยครับ
อืม เอาจังไดก็
รถผมหาคันนี่รถผมหาคันนี่บ่เคยออกจักคันมีคันดำที่พาไปเฮ็ดบุญดูกว่าหมู่ ซึ่งนั่นมันบ่มีประโยชน์มันขี่เล่นโกโก้ซื่อ
<laughs>
พวกรถเก๋งพวกเบนซ์พวกหยังน่ะมันบ่มีประโยชน์เด้
ครับ
คือมันนั่งได้สอบคนเนาะเบนซ์มันบ่ล่ะ
อ่า
มันบ่มีประโยชน์บ่เคยพาไปเฮ็ดบุญมันจะไปเที่ยวแต่บักดำผมนี่ไปเที่ยวตลอดไปวัดไปว่าตลอดเด้แคปโฟผมบักดำนี่เนี่ย
ครับ
มาผมก็เลยคิดว่าเลขมันอยู่ในนี่ครับ
อืม
ผมมีความเชื่อมั่นในป้ายทะเบียนเลยบาดนี่ ผม บ่ได้บอกว่าเปลี่ยนตัวเลขได้ครับคันผู้มักป้ายทะเบียนก็ให้เล่นไป
ครับ ครับ
ผู้มักตัวเก่าก็ ผมก็ยังมีความหวังกับชุดนั้นอยู่แต่ว่าผมมาโฟกัสให้ที่ป้ายทะเบียนนะครับ
ครับ
FC เล่นเลย
ครับ
ผมก็คิดฮอดใจอยู่
8311
11ครับ
ครับผม จับจังไดก็ล่องหมุนเบิง
ถ้าออก11มานี่นะโชค
ครับ
ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย
ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย
ถ้าออก38มานี่ปีนี้จะเริ่มสตาร์ท38ครับ
ครับ
ผมจะบอกให้ น่าจำได้ว่าที่ผมถึงยิงเขาเลขปืน.38ยิงนี่ครับ
แม่นแม่นครับแม่นอยู่แม่นอยู่เส้นขาวบอกอยู่ว่าปืน .38ครับ
ปืน .38ยิงเขาปืน.38ยิงนะครับ
ครับ
ผมก็เลยว่ามันมาตกต่อทะเบียนอยู่ผมทบทวนความฝันไปเขาปรับปืน.38เขาก็บอกว่า.38นี้ไง ผมก็เลยมาฝันว่าปูมาสี่ใส่หนึ่งผมก็เลยมั่นใจป้ายทะเบียนเลยบัดนี้
ครับ
บ่หลายตัวน่ะจัดรถผมว่า
ครับผม
ครับ
หาลองเบิ่งตัวครับบาทนี้
อีกมื้ออื่นก็ออกแล้วมั้งจังได๋มันบอก
ฮะ
มือ
มืออื่นครับผมมืออื่นตัว
จะออกแล้วมั้งเด็กมันบอก โอ้ยเฮเลยครับเตรียมเฮเลย
ครับผม
เตรียมเฮเลย บ่เฮหน้าผมดิเฮเลยเลขออก ถึงแน่นอน
<laughs> เอาอย่างไรก็ให้ได้เฮครับผมคิดว่า
ถึงแน่นอน ครับครับครับ
มาล่ะครับผมก็คิดว่าต้องมาแหละสักตัวบ่ล่างกับบนหรืออาจจะบนทั้งบนทั้งล่างก็เป็นไปได้
มาครับ ครับ ครับ
อ่า
ผมก็ปรารถนาสั่นแหละครับ ขอให้ FC โชคชัยสงกรานต์เด้อครับมีเงินเป็นบุญเด้อครับปล่อยเลขไปก็ให้ซื้อเด้อครับเด้อ
ครับผมสาธุสาธุขอให้เฮงๆกันครับผม
พี่น้อง สาธุเด้อก็ให้ซื้อให้มีเงินมีทองสุขคนเด้อครับเด้อครับ
ครับ
ผมสุดท้ายกันนี้ครับนี่แหละเด้อ FC เอ้ยซื้อเอารถเลขถึงแน่นอนครับ โอเคนะเนาะ
ครับผมครับผมขอบคุณเส้นขาหลายๆครับ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ